วันลานลานสิให้
น้องเพชรจ้าเอ
จ้าแล้วจ้า
จ้าสวยหน่อย
มารยาทดีอะไรเป็นดังพาน
จ้าสวยก่อน
จ้าสวยก่อนค่ะ จ้
จ้าสวยจ้า
จะสวยยังไง
า จ้
พี่พ่อยไป
จ้าแล้ว
า
ใส่พี่อันน้มดี
ไม่ค่อยขึ้นรถแล้ว
เป็นรถระบอ
อ่ะจ้าสวย
อุ้ย
จ้าจ้าเร็วจ้า
จ้าสวยค่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้า
ขันย้ำบ่ซืนเฮ็ดคือคนมาหูจักกันแท้เนา
เออ
ดีแล้ว
ะ
อารมณ์ดีเลย
ไม่เอา
ไม่เอา จ้าเอ
อาจารย์กันเลย
อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อน
า เอ๊ะบอกกล้าให้บ่
เอาไปเนี่ย
นี่มาจ้ามาจ้าเอา
ให้ออกเสียง
บ้าเป็นนี่แม่ลูกนี่แม่นี่แม่นี่แม่
ตังกับน้าแบงก่อนเนี่ย
นี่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 
นี่นี่อันนี้กัน
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้ากัน
จ้าเร็วๆจ้า
จ้าก่อน
ก่อนจ้าก่อนจ้า
สวยเร็ว <laughs>
เอาจ้าก่อนนะจ้าก่อนจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนลูกจ้าก่อนลูก
บ่เอาหอนเงินมาเนี่ยตายแล้ว
ก็คืน
จ้า
จ้าเร็ว
อีหล่างง
คิดก่อน
แนมอยู่เด้ตะวัน
คิดก่อน
ฉันอยู่หน้าห้านกับพัดยีบเอาเป็นอยู่เด้
เออ
เออ
กำลัง
บอบอสู่พี่พ่อยพี่พ่อยเห็นเงินหลังจะคอยเรียนเอา
เออ
ค่อยจังโหลด
เอาไปซื้อเอาไปซื้อขนมมาเร็ว
อยากกินนม อยากกินนมไหม
เอาไปซื้อขนมนะ
ฟังไปได้ก็คันแขว
จ้
ซื้อขนม
พี่พ่อยเห็นเงินจะคอยวัน
า
ไปซื้อขนมเร็วๆ
เดียว
เหงื่อดังออก
เอาจ้าก่อนจ้า
ห่อนตี
ขนมนะ
นี่แม่นี่แม่จ้าก่อนเออจ้า
นี่แม่นี่แม่
จ้า เอ
เอ
อ
อจ้าด้วยจ้าด้วย
เออเริ่มยิ้มแล้วเว้ย
จ้าจักเบิ้งอย่างดอก
มาเอาไปของขวัญเนี่ย
เอาเร็วเดี๋ยวไว้ดิ
บายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
บายก่อน
พี่เพชรบายบายก่อน
บ๊ายบายขึ้นรถก่อนค่ะร้อนค่ะ
พี่เพชรบายบา ย จ้า
ไปจ้าขึ้นรถฮอน
มันยังนี่
ขวัญใจ
จ้าก่อนเร็วโอ้
จ้าบ่เป็น
ย
นั่งอันนี้คืออย่างเดียว
มาคือแม่มึงเถอะเนาะคือ
จ้าบ่เป็น
เอาเดี๋ยวเอาเลย